Hello ครับทุกคนวันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้ว ในเกมเปิดใหม่นะ หมายถึงมันเปิดฟรีนั่นแหละ ไอเกมนี้มันเปิด test แบบใช้ Robux ซื้อมานานแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับเกมนี้ก็ภาพค่อนข้างสวยนะครับ จากที่ผมดูแล้วเนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดใครถามว่าเกมนี้เป็นเกมแนวอะไรเนี่ย มันก็จะเป็นเกมแนวเหมือนวันพีซแล้วก็เอาอะไรหลาย ๆ อย่างมารวมกันนะครับ ก็ที่ผมบอกว่าเอาอะไรหลาย ๆ อย่างมารวมกันเนี่ยก็เพราะว่ามันมีดาบไฟแล้วก็อะไรอะพวกอาวุธธาตุอะไรต่าง ๆ นะครับ แม่งอารมณ์คล้ายๆ Street Striker เลยนะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกัน แล้วก็วันนี้เนี่ย ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้น แล้วก็อธิบายระบบเกมแบบคร่าวๆนะครับ ก็ผมแนะนำว่าอย่าข้ามนะครับ แต่มันจะเป็นแบบจุดสำคัญที่ไม่รู้นะ เอ้ยผลปีศาจเกิดนะครับ มันเกิดตรงนี้เลยนะ อย่างที่เห็นนะผมมีหลายผลละตอนนี้ นี่นะครับ ก็แต่ละผลมันก็ส่วนมากมันก็ drop แค่นี้แหละครับ มันจะมีผล rare ๆพวกผลควันผลค้างคาว อะไรประมาณนั้นนะ มันจะเป็นผล rare ที่ไม่ค่อย drop นะครับก็ที่ได้มาที่ผมมีเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะมันเป็นผล common หมดเลยนะ เอาล่ะแล้วก็มาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะทุกคน ตอนท่านผู้ชมเล่นเกมนี้เนี่ย เวลาเกิดมาเป็น newbie เนี่ยท่านผู้ชมจะเกิดมาพร้อมกับอาวุธอันหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างก็คือดาบคาตาน่า ดาบคาตาน่าคู่ แล้วก็หมัดแบบนั้นน่ะ หรือบางทีก็อาจจะได้หอกมานะครับ แล้วมันก็จะมีอย่างอื่นอีกนะ หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ แล้วก็วิธีการทำให้เราเก่งขึ้นในเกมนี้เนี่ยก็คือต่อยพวก dummy นี้นะครับ อย่างที่เห็น เวลาเราต่อยเนี่ยไอ้ค่าพวกนี้เราจะเพิ่มนะครับ มันจะไม่มีให้เราอัพ stat point หรือว่าอะไรทางนั้นนะ มันจะให้เราแบบไปต่อย NPC แล้วมันจะให้ค่า stat point มาเองนะครับ ดูนะ ผมฟันแล้ว strength มันเพิ่มนะครับ ดูดิ ฟันแล้วได้ strength นะ แล้วก็ถ้าเกิดเราฆ่าได้เนี่ย มันก็จะให้ endurance มาด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ผลปีศาจฆ่าเนี่ยอาจจะได้ค่า magic มานะครับ แต่ผมใช้ดาบไง มันเลยได้ strength กับ endurance แทนนะ เพราะว่าผมใช้ดาบ melee ที่มันเป็น strength ไง มันเลยได้ค่า stat ที่เราใช้ฟันมานะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ย มันจะเป็นเกมแบบเกมแนวหาของนะครับ ของมันก็จะเกิดใต้ต้นไม้นะ ใช่ครับ มันเกิดใต้ต้นไม้ อารมณ์เหมือนผลปีศาจนั่นแหละ แต่มันไม่ได้เกิดแค่ผลปีศาจนะครับ มันเกิดหลาย ๆ อย่างเลยนะ อย่างเช่นสมองหรือว่าตาแล้วก็หัวใจนะครับ ไม่ก็จะมีคัมภีร์ด้วยนะ หรือบางทีเนี่ยมันก็จะ drop ไอ้นิตยสารนะครับ ที่เราเก็บมาเนี่ย มันจะให้ค่านี้นะ ไม่ใช่ค่าเด็กมันเป็นฉายา บางทีมันก็เป็นฉายาอื่นนะครับ ผมก็เก็บมาหลายอันละ จนมันวนซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆนะครับ ฉายาเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะฉายามันช่วยอะไรนะครับ แล้วก็มาที่ระบบต่อไปกันเลยนะ อย่างที่เห็นนะ เกมนี้เนี่ย มันจะมีผลปีศาจใช่ไหมครับ ก็ ผลปีศาจเกมนี้เนี่ยมันถ้าเกิดจะให้ผมเปรียบเทียบนะ มันอารมณ์เหมือน Stand Online ไม่ใช่ Stand Online ดิ Project JoJo นะ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยมันก็เหมือน Project JoJo นะ เพราะว่า เวลาเรากินผลปีศาจเนี่ยท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะ ตรง trait เนี่ย ถ้าเกิดเรากินผลปีศาจแล้วเนี่ย trait มันก็จะได้ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างที่เห็นไอ้ดาบเนี่ยมันได้ trait Resilience นะครับ ถ้าเกิดกินผลปีศาจอื่นเนี่ย มันก็จะเปลี่ยน trait ไปด้วยนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ย ผลปีศาจถ้าเรากินแล้วเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้คลาสมานะครับ ซึ่งแต่ละคลาสเนี่ย มัน buff ไม่เหมือนกันนะครับ บางคลาสเนี่ยมันก็ดูดเลือด บางคลาสก็โอกาสติดคิโอกาสหลบเยอะขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้นะ อย่างที่เห็นนะผลปีศาจเกมนี้มันให้อารมณ์เหมือน Stand นะครับ ซึ่งมันไม่ได้มี trait ทุกผลปีศาจนะครับ บางผลปีศาจเนี่ยก็จะเป็น generalist นะครับ ซึ่งหมายความว่ามันไม่ได้ buff อะไรนั่นแหละ ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ดูนี่นะทุกคน ถ้าเกิดผมกินไอ้นี่เข้าไปเนี่ย มันจะมีขึ้นบอกข้างบนนี้นะครับ เห็นไหมเอ้ย ได้ class Infernalo นะ ผมไม่คิดว่ามันจะได้คลาสตั้งแต่แรกเลยนะเนี่ย อย่างที่เห็นนะครับ เพิ่มโอกาสติดคิแล้วก็โอกาสหลบนะ อันนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นอันที่ดีนะ แต่ว่า trait แม่งกากไปหน่อยนะ สมมติใครได้คลาสดีๆมาแล้วเนี่ย แต่ว่า trait มันกากนะ แต่คุณไม่อยากเปลี่ยนผลไง เพราะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนผลเนี่ยคลาสหายด้วยนะเผื่อใครไม่รู้ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันจะมี item ที่เปลี่ยน trait ให้นะครับ
Wow!
ไอ item ที่เปลี่ยน trait ให้เนี่ยก็จะเป็นลูกตานะครับ ไม่ก็คัมภีร์นะ ไอพวกนั้นเนี่ย มันจะเปลี่ยน trait นะครับ แล้วก็มันจะมี item ที่เปลี่ยนคลาสให้ด้วยนะครับ ก็ item พวกนั้นเนี่ย มันก็จะมีบอกในเว็บของเกมนะ ถ้าเกิดใครไม่รู้เนี่ยก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็มาที่ระบบต่อไปอะไรนะทุกคนเกมนี้เนี่ย มันจะมีอาวุธนะครับ ซึ่งอาวุธเนี่ย มันก็จะเป็นของขายนะ ซึ่งใช้เงินในเกมแล้วก็จะมี Fighting Style ต่างๆนะครับ แล้วก็ Fighting Style ต่างๆเนี่ยมันก็จะราคาแพง มันจะแพงกว่าพวกอาวุธนะ อาวุธธาตุเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ อาวุธธาตุของเกมนี้เนี่ย ของเกาะเริ่มต้นมันจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน ให้เดินตามผมมานะ มันจะอยู่ตรงจุดเกิดนั่นแหละ ถ้าเกิดใครไม่รู้นะ นี่นะ อย่างที่เห็นมันมีของเกิดด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นไหที่มันให้เงินอย่างเดียว อย่างที่ผมบอกไปของมันเกิดต้นไม้นะ ถ้าเกิดใครอยากหาของนะก็ แดดแดดไปเรื่อยๆครับไหนเจอของเกิดอีกแล้วนะ นั่นแหละ ผลปีศาจสองอันนะ ผลนี่ไงได้สมองมาด้วยนะ สมองมันเปลี่ยน trait ใช่ไหมผมลอง เปลี่ยน trait ดูนะครับเฮ้ยสมองมันเปลี่ยน trait หรือเปลี่ยนคลาสวะผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าก็ ลองเปลี่ยนดูครับ อย่างที่เห็นนะมันเปลี่ยนคลาสสมองเปลี่ยนคลาสนะครับ ผมได้ดูดเลือดมา เห็นไหมมันก็จะมีของต่างๆนะครับเฮ้ย ไม่ได้ลูกตาด้วยนะไปตรงนี้แม่งให้ทุกอย่างเลยมั้งเนี่ย ถ้าโชคดีเอ้านี่อะไรเนี่ย อะไรวะมึงเจอหลายอย่างตรงนี้เลยนะครับลองกดใช้ให้ทุกคนดูเลยดีกว่านะ นี้ให้อะไร อ๋อให้ stat point 3อันแล้ว stat point เอาไปทำอะไรได้ครับ ไอเกมนี้ผมยังไม่รู้เลยนะว่า stat point มันเอาไปทำอะไรได้ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ย stat point มันจะเอาไป กดบวกตรงนี้ได้ใช่ไหมผมลองดูนะ เออใช่ด้วยนะ stat point มันเอามาบวกตรงนี้ได้เลยนะผมกดตรง strength เลยเมื่อกี้ ปกติมันจะไม่มี stat point ให้นะมันน่าจะได้จากพวกหัวใจหรือว่าของ drop อย่างเดียวนะ stat point เนี่ย เพราะปกติไอ้พวก stat อะไรพวกนี้มันจะได้จากการตีมอนอย่างเดียวนะครับ จะพูดว่ามอนก็ไม่ได้นะมันเป็น dummy หมดทุกตัวเลย เออลืมพาไปหาร้านค้ามัวแต่เดินมาเก็บของนะ ไหนใช้ลูกตาก่อนนะครับได้ของอะไร นี่นะครับ trade เอ้ยโหดขึ้นแล้วนะครับกลายเป็น strong ไหนลองมาดูนี่นะครับนี่ร้านค้าที่ผมบอกอ่ะผมลืมพาเข้ามาตอนแรกนะ นี่ก็จะเป็นร้านค้าที่ผมบอกว่ามันขายดาบนะทุกคน อย่างที่เห็นนะครับไอคนนี้แหละที่มันจะขายดาบให้เรา อันนี้จะเป็นดาบในวันพีซนะครับ ซันโตริว3ดาบไม่มีนี่ว่ากูพูดอะไรวะเนี่ยอันนี้1ดาบนะครับอิโตริวชูซุยนะแล้วก็อันนี้อิโตริว1ดาบเองนะครับดาบวาโดอิจิมอนจินะครับ แล้วก็อันนี้นี่นะครับจะเป็นอันที่ผมบอกว่ามันเป็นดาบธาตุอันนี้เนี่ยจะเป็นอาวุธจากจักรวาลอื่นที่มันไม่เกี่ยวกับวันพีซนะครับ จากที่ผมดูแล้วเนี่ยมันเขียนมาอย่างนี้แสดงว่าในอนาคตต้องมีอาวุธจากเรื่องอื่นมาแน่ๆเลยนะครับ มันมีแต่จักรวาลอื่นแล้วเนี่ยแล้วก็วันพีซแล้วต่อไปก็น่าจะมีเรื่องอื่นมาด้วยนะอย่างที่มันบอกเอาไว้เนี่ย เออแล้วก็บางคนไม่รู้นะครับ ไอของที่มัน drop เนี่ยมีโอกาส drop เป็นถุงๆอ่ะไอถุงที่มัน drop มันจะเป็นพวกชุดนะอย่างที่เห็น ผมได้ชุดมาจากไอถุงเหมือนกันนะแล้วก็หมวกฟางเนี่ยแหละแม่งหมวกฟางเลยอ่ะไม่ใช่หมวกฟางลูฟี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะ อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ headband นินจาที่ผูกหัว ที่ผูกหัวนินจานะครับ เป็นสีดำด้วยมันมีหลายสีนะโคตรโก้เลย แล้วก็ถ้าเกิดเราใส่มาแล้วเนี่ยเราสามารถเข้ามาดูในค่า stat ได้นะครับอย่างที่เห็นหมวกฟางผมเนี่ยบวก endurance 10 นะครับ แล้วก็ชุดเกราะที่ผมใส่เนี่ยเป็น innkeeper อะไรเจ้าของโรงแรมนะครับ แล้วมันจะบวก5 endurance นะครับอันนี้ แล้วก็ accessory ก็คือไอ้หมวกนินจาที่ผมใส่มานะครับไม่ใช่หมวกเดี๋ยวผ้าพันหัวนะ มันบวก5 endurance นะครับแล้วก็อันที่เหลือเนี่ยผมยังไม่มีนะครับก็คือ accessory ที่อยู่ข้างหลังน่าจะเป็นพวก backpack อารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมยังไม่มีนะ เอาละแล้วก็มาต่อที่ระบบต่อไปของเกมนี้นะครับเกมนี้เนี่ย จะมีระบบเผ่าด้วยนะครับอย่างที่เห็นตอนแรกผมก็เกิดมาเป็น human เหมือนทุกคนนั่นแหละดูตรงนี้นะครับเลกเนี่ย ผมเป็น crewmate type แล้วนะครับอ่านว่าอะไรวะ crewmate type ทิปอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ มันคือเผ่าอะไรยังไม่รู้เลยนะ ซึ่งผมได้มาจากการเก็บ item ในเกมนะมันจะเป็นหัวใจ มันเป็นหัวใจจริงๆเลยอ่ะมันไม่ใช่หัวใจแบบ Undertale แบบเมื่อกี้นะอันเมื่อกี้มันเป็นหัวใจ Undertale นะ เพราะว่าแม่งคล้ายๆกันผมเลยเรียกว่าหัวใจ Undertale นะแต่ไอหัวใจที่เอาไว้เปลี่ยนไอเผ่าเนี่ยมันจะเป็นหัวใจแบบเหมือนหัวใจคนเลยนะถ้าเกิดทุกคนเคยเห็นหัวใจคนเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งเก็บของให้ดูนะ มาดูกันนะว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่าในการวิ่งรอบ map รอบนึงเนี่ย ผมแนะนำนะว่าถ้าเกิดใครอยากหาของจริงๆเนี่ยให้ไปเซิร์ฟคนน้อยๆนะครับเซิร์ฟแบบคนไม่ค่อยหาของกันอะ เซิร์ฟที่เขาฟาร์มเวลกันนะครับ ไอคนนี้มันกินผลปีศาจรัวๆเลยนะเมื่อกี้ ไหนลองดูนะ น่าจะเจอนะแต่คนเมื่อกี้ ขอให้เขายังไม่ได้เก็บอะไรทั้งหมดไปนะครับเนี่ย นี่นะครับเห็นไหมของเกิดแล้วนะครับไอเกมนี้ของมัน บอกว่ามันจะบอกว่าเกิดง่ายมันก็ใช่นะครับ ของมันเกิดง่ายมากนะ วิ่งวนทุกรอบก็เจอของทุกรอบแบบผมบอกเลยเกมเนี้ย มัน แต่ว่าแม่งก็เกิดของเกลือนั่นแหละ มันจะนานๆทีนะให้ของดีอ่ะไม่เชิงนานหรอกครับครึ่งชั่วโมงก็เจอของดีเยอะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมวิ่งอยู่ไงครึ่งชั่วโมงอ่ะอย่างที่ผมทำอยู่อ่ะ ก็มันจะเกิดตรงต้นไม้นะครับเนี่ยแบบเนี้ยอย่างที่เห็นนะ ได้มาอีกแล้วแต่กูเจอแต่ไหเนี่ยเฮลโหล ถ้าเกิดท่านผู้ชมดวงดีก็จะเป็นเหมือนผมตอนแรกอะที่เจอของดีนะครับ วิววิว เอาล่ะเมื่อกี้ก็เป็นระบบคร่าวๆของเกมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมี item หลายๆอย่างนะที่มัน drop แต่ว่าผมยังไม่เจอนะแต่ว่าผมก็จะพูดเอาไว้ให้ฟังกันละกันนะว่ามันมีอะไรบ้างนอกเหนือจากที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ มันจะมีสมุดฮาคีครับสมุดฮาคีเกาะกับสมุดฮาคีสังเกต นั่นแหละแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างนะครับที่ท่านผู้ชมสามารถไปหากันได้นะครับ ก็เรื่องระบบเกมก็พอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับใครไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถถามมาไว้ได้ครับ เรามาต่อกันที่วิธีการเก็บเวลเลยนะครับก็อย่างที่เห็นผมก็ค่อนข้างมีเวลนิดนึงนะ50ก็ไม่เยอะหรอกจริงๆอ่ะผมก็จะบอกให้นะว่าท่านผู้ชมเนี่ยควรเวลตรงไหนแล้วก็ต่อไปตรงไหนเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มมาเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมเพิ่งเริ่มนะผมแนะนำเลยนะ ว่าให้เราฟาร์ม dummy นี้ก่อนนะครับจนเวลประมาณ15ประมาณ15นั่นแหละแล้วก็ วิ่งหาผลปีศาจเลยครับผมแนะนำว่าให้หาผลปีศาจก่อนนะค่อยฟาร์มเวลอะ แล้วก็ผลปีศาจที่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นผลนี้นะครับ บลาสเนี่ยอ่านว่าอะไรวะน่าจะบลาสถูกแล้วนะครับ พอเราเอามาเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับ มันจะเป็นไฟที่ burn เยอะมากครับผมใช้ให้ดู นี่นะครับ เนี่ย damage ก็เยอะ burn ก็เยอะนะ ยิ่ง skill ตัว R เนี่ยจะ burn เยอะมากๆเลยนะครับ แต่มอนมันตายก่อนไงมันเลยไม่ทัน burn นะครับไอ้คนนี้มันยิงผมทำไมเนี่ย hello ฮะ ก็อย่าไปทำร้ายเขาเลยนะ อย่างที่เห็นนะครับจะเป็น newbie ดูดิไอ้ผลปีศาจเนี่ยแม่งโคตรเท่เลยนะ ถือไฟด้วย แล้วก็ ฟาร์มดีครับผลนี้บอกเลยว่าฟาร์มดี แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่เวลของ newbie นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่รับ quest ของมันนะ dummy ไม้เนี่ย แล้วก็ไปต่อที่ที่ต่อไปกันเลยครับ ที่ต่อไปที่ผมบอกก็คือเวล15นะทุกคน เวล15เนี่ย สมควรจะมาเวลตรงนี้นะครับ นี่ไอตัวนี้อย่างที่เห็นนะ มันจะให้ค่า dummy น้ำแข็งนะครับ ผมจะทำให้ดูนะ วิธีฆ่า dummy น้ำแข็งก็ spam skill ไปเรื่อยๆนั่นแหละ มันก็ตายแล้วนะครับทุกคน เนี่ย อย่างที่ผมบอกนะว่าไอ้ผลปีศาจไฟ มันมีไฟสองแบบนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ มันจะมีไฟอันนี้แล้วก็ไอ้ไฟ beat อะที่ผมใช้เมื่อกี้มันคนละอันกันนะ ไอ้ไฟ beat กับบาสเนี่ย มันคนละอันกันนะ ผมว่าอันนี้มันดีกว่าไฟ beat นะครับ เอาจริงๆแล้วอะเพราะว่าอะไรอะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมว่าอันนี้มันดีกว่า cooldown มันเร็วด้วยแหละผมเลยคิดว่ามันดีมั้ง ดูดิ นี่นะครับ damage มันก็เยอะด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นที่เวลที่ที่สองนะครับ ก็มาต่อที่ที่ต่อไปเลยนะครับ ไอ้ที่นี้เนี่ยผมแนะนำว่าควรจะเวลประมาณ20ไม่ก็30นะครับ ให้ damage มันพอแล้วอ่ะ นะถ้าเกิดใครคิดว่า damage ตัวเองพอก็มาตรงนี้ได้เลยครับ เนี่ย ผมก็แนะนำนะฮะตรงนี้เนี่ยฟาร์มยาวๆได้เลยนะ ผมทำให้ดูวิธีฟาร์มตรงนี้ ผมแนะนำว่าต้องใช้ตัวนี้นะ ไม่ใช่ตัวนี้ดิ เออ มุมนี้มุมนี้ นี่นะ พอเราทำให้มันเป็นกองกันได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ก็กดตัว E กับตัว R ไปเรื่อยๆนะ มันก็ตายแล้วนะ โอ๊ย มีคนบูลลี่ผม เนี่ยนะครับ อย่างที่เห็น เนี่ยมันตายแล้วโคตรเร็วเลยนะ ดูดิ นี่ผมเวลแค่50เองนะ แล้วเลือดไอ้พวกนี้มัน2,000น่ะ ถือว่าเร็วใช้ได้เลยนะ ทำแค่เนี้ย มันก็ตายแล้ว ดู ผลปีศาจไฟเนี่ย เป็นผลที่ความเวลดีนะครับ จะเรียกว่าผลปีศาจไฟก็ไม่ได้เดต้องเรียกว่าผลบาร์นะครับ มันมีไฟหลายอันนะผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้หลายๆอันเนี่ยแม่ง มันจะแยกกันทำไมวะ ก็มาที่ตัวต่อไปนะ ถ้าเกิดใครคิดว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมัน ท่านผู้ชมฟาร์มได้แบบรวดเร็วทันใจแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวต่อไปนะครับ อย่างที่เห็น อันนี้ Iron Dummy นะครับ ตัวรับ quest ก็คนนั้นนะ ก็มุมนี้ครับ ตัวนี้เอามุมนี้ <laughs> มันก็จะมีมุมให้ของมันนะครับ นี่ เห็นไหม skill cooldown โคตรเร็วนะ แต่พวกนี้เนี่ยเลือด5,000นะ มันก็จะถึกหน่อยถึกกว่าพวกเมื่อกี้เยอะเลยนะ ก็ถ้าเกิดใครคิดว่าตัวเอง damage แบบเยอะ จนแบบสามารถฟาร์มไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มานะ แต่ว่าผมว่าผมยังไม่พร้อมอ่ะ ผมยังฟาร์มไม่ได้แบบเร็วขนาดนั้นไม่ได้นะ มันให้ XP ไม่ค่อยต่างจากตัวเมื่อกี้เลย แต่ว่าช้ากว่าเยอะเลยนะ อย่างที่เห็น ก็มาที่เวลต่อไปครับ เวลต่อไปเนี่ยจะเป็นอันนี้นะครับ หลังๆเนี่ยผมจะเริ่มแนะนำไม่ได้แล้วนะ ว่าต้องใช้เวลเท่าไหร่ เพราะว่าดูเลือดมันดิ 13,000แล้วเนี่ย ผมบอกเอาไว้ก่อนเลยนะว่าใครอยากมาฟาร์มตอนไหนก็มาเลยนะครับ แต่ว่าต้อง damage พอนั่นแหละที่ผมจะบอก <laughs> ก็น่าจะ100นะครับ ตรงนี้ผมแนะนำว่าต้องเวล100นะถึงค่อยมาเนี่ย เพราะว่ากว่าจะเวล100เนี่ยท่านผู้ชมก็คง damage เยอะแล้วมั้งมันต้องเยอะแล้วแหละกว่าจะเวล100นะครับ ตรงเนี้ย ดูดิ ผมก็พอทำ damage ได้อยู่นะ แต่ว่ามันจะเสียเวลานะ ไปฟาร์มไปตัวที่มันตายง่ายๆดีกว่านะ ได้เวลเร็วกว่า แล้วก็นั่นก็เป็นทั้งหมดที่ผมรู้นะครับ ของเกมนี้ในตอนนี้ถ้าเกิดผมรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ย ผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะ เกี่ยวกับระบบเก็บเวล แล้วก็ถ้าเกิดเกมมันมีอัปเดตใหม่อะไรเข้ามาเนี่ย ผมก็จะมาบอกเพิ่มเติมนะ ถ้าเกิดใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กันเอาไว้ด้วยนะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe กันเอาไว้ด้วยนะทุกคน มาเจอผลปีศาจในน้ำ what แต่อันนี้น่าจะเป็นผลที่คนเขามา drop เอาไว้นะ ปกติผลปีศาจไม่น่าเกิดตรงนี้หรอกมั้ง ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวจากไปก่อนนะทุกคน นั่นก็เป็นวิธีการเก็บเวลเบื้องต้นของเกาะแรกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ อย่าลืมใช้ผลไฟนะครับ แม่งน่าจะฟาร์มเวลเร็วสุดนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวจากไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับว้า